สวัสดีครับ เดี๋ยวบทความนี้จะขอ ว่าด้วยเรื่องของการ Backup Application นะครับ แอปพลิเคชันที่ผมหมายถึงนี้ก็คือ พวกอย่างเช่นพวก LINE หรือว่า Whatsapp ที่เราต้องการที่จะ Backup ตัวแอปพลิเคชันด้วย แล้วก็ Data ข้างในตัว แอปนั้นๆด้วยนะครับ เริ่มต้นโดยการเสียบสาย USB ครับเชื่อมต่อเข้าไปนะครับ จากนั้นเปิดโปรแกรม iTools ขึ้นมานะครับ เลือกไปที่แท็บแอปพลิเคชันนะครับ ต่อไปก็เลื่อนไปที่แอป ที่เราต้องการที่จะ backup ไม่ว่าจะเป็นพวกเกม หรือว่าแอปแชทต่างๆที่เราต้องการนะครับ ตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมจะขอ backup ตัว แอปพลิเคชัน LINE นะครับ เพราะว่ามี Data ค่อนข้างเยอะขี้เกียจพูดง่ายๆว่าขี้เกียจ ลบสติกเกอร์ใหม่นะครับ ขี้เกียจทำให้ chat log มันหายนะครับ ก็เลยจะขอเก็บเอาไว้ ให้ดูสังเกตตรงนี้ครับผม app size นะครับ จะอยู่ที่ 38 เมกกว่าๆหมายถึงตัวขนาดไซส์ของตัว โปรแกรมนะ แต่ว่า Data ข้างในครับ ที่มันจะเห็นเป็นคำว่า file size ไหมครับ ที่เป็น 500 เมกตรงนี้ มันจะรวมทั้งพวก chat log พวกสติกเกอร์ แล้วก็พวกไฟล์รูปต่างๆ ที่เราเคยส่งให้กับเพื่อนนะครับ มันจะถูกเก็บเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ จะให้ติ๊กเครื่องหมายตรงนี้นะ แล้วทำการคลิกที่คำว่า backup backup แล้วก็เลือกให้เป็น program and document นะครับ จากนั้นเขาจะถามที่ save ว่าจะ save ให้กับตรงไหนนะครับ ง่ายๆ save ไปที่ desktop ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อตรงนี้ด้วย สังเกตว่ามันจะเห็นคำว่ามี record นะครับ แสดงว่ามีข้อมูลติดมาด้วย เราก็กด save นะครับ จะใช้ระยะเวลาค่อนข้าง นานนะครับ นานสักพักหนึ่งนั่นแหละ กว่าจะ backup ให้ครบ 100%หลังจากนั้นครบ 100%เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ไฟล์หนึ่งครับ ที่ชื่อว่าเป็นไฟล์นามสกุล IPA นะครับ ที่ตามชื่อที่เขาบอกไว้ตะกี้แหละ นั่นคือตัวไฟล์ที่เราต้องการที่จะ ค่อยเอามา restore ทีหลังนะครับ เหมือนกันครับตัวอย่างถ้าสมมุติว่าเราต้องการแอปพลิเคชันอื่นเพิ่มเติมเราก็ทำหลักการเดียวกันครับผมกดติ๊กหรือให้เรากดคำว่า backup นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ backup document ไปด้วยนะครับ โอเค แล้วรอพบกับวิธีการต่อไปนะครับ สวัสดีครับ